ตอนที่ 25 บทลงโทษ วันนี้เป็นวันเปิดตัวโรงแรม B-Side 2 Hotel โรงแรมแห่งใหม่ในเครือ JRK Group ณัชชาเดินทางมาถึงที่โรงแรมเมื่อ 5 ทุ่มของเมื่อคืน งานช่วงเช้าเป็นการทำบุญทางพิธีกรรม ส่วนตอนเย็นก็เป็นงานเปิดตัวโรงแรมอย่างเป็นทางการ ที่จะมีแขก VIP มาร่วมงาน รวมทั้งสื่อจากสำนักงานต่างๆด้วย ณัชชา มินตรา ธนงศักดิ์ และอานนท์ยืนต้อนรับแขกที่มาร่วมงานที่ประตูบานใหญ่ของห้องสัมมนาในโรงแรม ก่อนที่แขกทั้งหลายจะมากันเกือบหมด อุ๊ย สวัสดีค่ะรุ่นพี่ มินตาทักแขกที่เพิ่งมาถึงงานทันที และเกิดความเซอร์ไพรส์อย่างมาก สวัสดี สวัสดี ยินดีกับพวกเธอด้วยนะ แขกคนนั้นพูดอวยพรให้มินตาและธนงศักดิ์ บีม นี่คุณคมสันและคุณยุวดี ทั้งสองเป็นรุ่นพี่ของแม่ตอนสมัยเรียน เจ้าสัว คุณหญิง สวัสดีค่ะ ไม่คิดว่าท่านทั้งสองจะมางานนี้ด้วย บีมขอโทษนะคะที่ไม่ได้ชวนด้วยตัวเอง ไม่เป็นไร ยินดีกับโรงแรมแห่งใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปรู้จักกันตอนไหนเนี่ย ที่บีมไปคุยลูกค้าที่ฮ่องกงนะคะ ก็คือเจ้าสัวคมสันและคุณหญิงยุวดีนี่เองค่ะแม่ โลกกลมมาก นี่เราเป็นคู่ค้าทางธุรกิจกันแล้วหรือคะ มินตราเอามือวางทาบอกพร้อมกับกล่าวด้วยความปลื้มปริ่ม บีมเขาเป็นคนฉลาดมีความสามารถ พวกนายโชคดีมากนะ ที่มีลูกเก่งแบบนี้ ส่วนเรื่องธุรกิจระหว่างเรา ผมเองก็ยินดีเช่นกันที่ได้ร่วมเป็นคู่ค้ากัน และอาจจะมีมากกว่านี้แน่นอนนะ <laughs> ใช่ไหม บีม เจ้าสัวหันมาบอกกับณัชชาอย่างอารมณ์ดี คืออะไรยายบีม มินตราเอวตัวมากระซิบถามณัชชาด้วยความใคร่รู้ ไว้บีมค่อยเล่าให้แม่ฟังนะคะ ณัชชากระซิบตอบพร้อมกับรอยยิ้มมุมปาก งานใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้ว ตอนนี้ภายในห้องมีแขกเต็มไปหมด แถวหน้าสุดเป็นเจ้าของ JRK Group ผู้บริหารระดับสูงและแขก VIP ณัชชานั่งข้างมินตาและอีกข้างเป็นนรินทร์ถัดไปเป็นโชติกา บนเวทีมีพิธีกรชายหญิง คือธนาเลขาหนุ่มสุดหล่อ และดารัน ดาราสาวแฟนของโชติกาดำเนินรายการอยู่ เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาเปิดตัวโรงแรมและพรีเซนเตอร์คนสวยของเราแล้ว ใช่ไหมครับคุณดารัน ใช่ค่ะ เรามาดูกันเลยดีไหมคะ ว่าพรีเซนเตอร์คนสวยคนนี้เป็นใคร ทราบมาว่ากว่าคุณหญิงมินตราจะได้ตัวมาก็วินาทีสุดท้ายจริงๆ ไม่ให้เสียเวลาเราไปพบกับเธอเลยครับ เสียง sound ดนตรีเอฟเฟกต์ดังกระหึ่มกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของโรงแรมแห่งใหม่นี้ ผู้คนต่างจดจ้องที่เวทีเพื่อดูโชว์และลุ้นว่าพรีเซนเตอร์ที่ว่านั้นคือใคร รวมถึงณัชชาด้วย คอยดูนะบีม แม่รับรองว่าลูกต้องชอบ ก็แค่พรีเซนเตอร์ ทำไมบีมจะต้องชอบขนาดนั้นคะแม่ ณัชชายังคงสายตาจ้องมองอยู่ที่เวที แม่จะคอยดู มินตาหัวเราะในใจ เอฟเฟกต์ควันพุ่งออกมาพร้อมแสงไฟสาดเข้ามา หญิงสาวหลังเวทีที่ย่างก้าวออกมา ขาเรียวยาวโผล่ออกมาจากชุดกระโปรงยาวที่แหวกลึกไปจนถึงต้นขา ด้านหลังเปิดเว้าจนเห็นเกือบหมดทั้งแผ่นหลังบาง ผิวขาวเนียนตัดกับชุดกำมะหยี่สีคราม แขนกุดคอเต่าที่เข้ากับทรงผม ดูแล้วเซ็กซี่เบาๆ ใบหน้าตั้งตรงเดินเชิดๆออกมาแบบมีมาดนางพญา ขายาวก้าวออกมาฉับๆอย่างมั่นใจ สายตาจิกไปที่หน้าเวที จนสบตากับใครบางคนที่มองมายังเธออย่างไม่วางตาเช่นกัน จะมองอะไรขนาดนั้น นี่ช็อกไปแล้วหรือยังนั่น หึ เชิญพบกับคุณเชอเอมชยธาดา พรีเซนเตอร์คนใหม่ของ B-Side U Hotel ในเครือ JRK Group ค่ะ ดารันเอ่ยชื่อนางแบบสาวที่เดินออกมา พร้อมยืนโพสท่าอย่างสง่างามอยู่บนเวที แสงแฟลชสาดใส่ร่างบางบนเวทีอย่างไม่ยั้ง สื่อต่างๆให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แม่ ณัชชาหลุดปากเรียกมินตาเบาๆ เป็นไงล่ะ ถึงกับช็อกไปเลยเหรอ หรืออึ้งจนพูดไม่ออก ใช่ บีมเซอร์ไพรส์มากแม่ อย่ามัวแต่เอ๋อ ดึงสติได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปมอบดอกไม้ให้พรีเซนเตอร์คนสวยของแม่ด้วยนะคะคุณลูก งานเสร็จแล้วพาเธอไปพบแม่ที่ห้องรับแขกชั้นทำงานของผู้บริหารด้วยนะ แม่จะรอ ค่ะแม่ ธนาประกาศให้ณัชชาขึ้นมามอบดอกไม้แก่พรีเซนเตอร์คนใหม่ ก่อนร่างสูงจะยืนหยุดตรงหน้าร่างบาง บีมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ ณัชชาสบตาเชอเอมแล้วเผยยิ้มอย่างมีความสุข แล้วคิดว่าฝันอยู่ไหมล่ะ ไม่ค่ะ บีมไม่อยากฝัน บีมอยากให้เป็นเรื่องจริง ดอกไม้ เมื่อไหร่จะให้คะ แขกข้างล่างมองใหญ่แล้วนะ ณัชชาได้สติจึงมอบดอกไม้ช่อใหญ่ให้เชอเอม สองมือของเขาตั้งใจประคองมือบางที่มารับเอาช่อดอกไม้นั้น และไม่มีท่าทีที่จะปล่อยไปง่ายๆ เมื่อทั้งสองลงจากเวที ก็มีนักข่าวมารอให้ทั้งสองได้สัมภาษณ์เรื่องงานในวันนี้ และคงไม่พ้นเรื่องส่วนตัวที่มีข่าวก่อนหน้าแล้ว คุณณัชชาและคุณเชอเอม ขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ เชิญค่ะ ได้ค่ะ คุณเชอเอมทำไมตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์นี้คะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะไม่รับงานวงการแล้ว และความสัมพันธ์กับคุณณัชชาที่เป็นข่าวก็เหมือนจะล่ม ต้องขอแจ้งก่อนนะคะ ว่างานนี้เอมเคยได้สัญญากับคุณมินตามาก่อนแล้ว เป็นการคุยกันระหว่างเอมกับคุณมินตาค่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับคุณณัชชาเลย และความสัมพันธ์กับคุณณัชชาก็ไม่มีอะไรค่ะ เอมสามารถทำงานร่วมกันได้ สรุป ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นแค่เพื่อนกันใช่ไหมคะ คุณเชอเอม เอมไม่ทราบค่ะ ขอไม่ตอบนะคะ คุณณัชชาล่ะคะ จะว่ายังไง บีมยังยืนยันคำเดิมค่ะ ว่าบีมรักคุณเชอเอมคนเดียว และบีมก็กำลังง้อคุณเชอเอมอยู่ ขอโทษนะคะ ที่บีมคงให้สัมภาษณ์ได้แค่นี้ ขอตัวก่อนนะคะ ณัชชาคว้ามือเชอเอมเดินฝ่ากลุ่มนักข่าวออกไป โดยที่มีบอดี้การ์ดมาช่วยกันไว้อีกแรง จะพาฉันไปไหน มากับบีมก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน ณัชชาพาร่างบางขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นที่มินตรารออยู่ บีม หนูเชอเอม เข้ามาสิ มินตราเป็นคนเรียกทั้งสอง สวัสดีค่ะ เอ้า ป๊า ม้า มาได้ไงคะ เชอเอมทักทายมินตราและธนงศักดิ์อย่างนอบน้อม แต่ก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นมาก นั่นก็คือบุคคลที่อยู่ในห้องด้วยอีกสองคน มาแล้วเหรอ ป๊าสิต้องถามลูกว่าเป็นอะไร ทำไมจู่ๆหายไป ป๊าม้าติดต่อไม่ได้ เอมเป็นไงบ้างลูก โอเคใช่ไหม รู้ไหมว่าแม่ห่วงมากขนาดไหนที่ติดต่อลูกไม่ได้ ไหนจะมีข่าวพวกนั้นอีก โถ ป๊าอะ เอมแค่อยากพักผ่อน ขอโทษที่ทำให้ป๊ากับม้าเป็นห่วงนะคะ แต่ว่าป๊ากับม้ามางานนี้ได้ไงคะ งงมาก ทั้งสองเป็นแขก VIP ของน้าเองจ้ะ ไม่นึกเลยนะ ว่าโลกจะกลมแบบนี้ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าหนูเชอเอมจะเป็นลูกสาวของรุ่นพี่ทั้งสอง รุ่นพี่เหรอคะ จ้ะ รุ่นพี่สมัยมหาลัยน่ะ และอีกอย่างตอนนี้ก็เป็นคู่ค้ากับ JRK Group ด้วย คู่ค้า เออ ท่านเป็นคู่ค้าของบีมเองค่ะ บีมก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน ว่าท่านทั้งสองเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณ จนบีมไปฮ่องกงเพื่อเจรจากับท่าน จึงได้รู้ว่าท่านเป็นพ่อแม่ของคุณนั่นแหละ ณัชชาพูดพูดอยู่ จู่ๆก็ทรุดลงหน้าซีด เอามือกุมท้องไว้ เชอเอมที่อยู่ข้างๆตกใจที่เห็นอาการณัชชา จึงรีบย่อตัวลงนั่งคุกเข่าลงกับพื้น เมื่อณัชชาเปิดมือออก ก็พบเลือดซึมทะลุเสื้อเชิ้ตสีขาวออกมา เป็นอะไร แผลยังไม่หายหรอ ทำไมไม่ดูแลตัวเอง เชอเอมพูดเอ็ดอีกคนด้วยความเป็นห่วงและตกใจ หัวใจเธอแทบร่วงลงไปตาตุ่มแล้ว บีมไม่เป็นไร สงสัยแผลคงฉีกนะคะ ทำไมไม่บอกไปล่ะ ว่าที่ไปฮ่องกงน่ะ เธอไปโดนอะไรมาบ้าง ป๊า ป๊าทำอะไรบีมอะ ป๊าแค่สั่งสอนนิดหน่อย มันสารภาพกับป๊าว่าทำร้ายจิตใจหนู และทำให้หนูเสียใจ ป๊าโกรธมากจึงให้ลูกน้องซ้อมน่ะ ป๊าไม่รู้นี่ว่าเขาจะบาดเจ็บอยู่แล้ว ป๊า ป๊าทำแบบนี้กับบีมไม่ได้ อย่ามาแตะต้องคนของหนู เชอเอมขึ้นเสียงดังใส่พ่อของเธอ เธอโกรธจนตัวสั่นที่พ่อของเธอมาทำร้ายณชาแบบนี้ คมสันและยุวดีได้ยินดังนั้นจึงได้แต่แอบยิ้ม เพราะลูกสาวของพวกเธอน่ะเหรอ ปากแข็งจะตาย ถ้าไม่พูดแบบนี้ก็คงไม่รู้ว่าอีกคนเป็นห่วงและรักณชามากแค่ไหน มัวแต่เล่นพ่อแง่แม่งอนกันไปมา พวกผู้ใหญ่น่ะรำคาญ ต้องเจอแบบนี้แหละ ดีแล้วจะได้รู้ใจตัวเอง ยิ้มอะไรกันคะ เอ็มไม่ตลก คือคุณพ่อเขาไม่ได้ทำร้ายบีมเหมือนอย่างที่ท่านบอกหรอกค่ะ บีมเองที่ซุ่มซ่ามรีบลุกขึ้นไปหน่อย เลยชนกับขอบโต๊ะแผลเลยฉีก อย่าว่าท่านเลยนะคะ ท่านแค่ล้อเล่นเอง แล้วแผลนี้คงชนเข้ากับใครสักคนตอนฝ่าออกมาเมื่อกี้นี้ แผลเลยปริออกอีกรอบน่ะ หนูเชอเอมช่วยพายายบีมไปทำแผลทีได้ไหมจ๊ะ บีมให้หนูเชอเอมไปทำแผลที่ห้องก่อนนะ เดี๋ยวแม่มีธุระคุยกับท่านทั้งสองต่อ น้าฝากด้วยนะหนูเชอเอม ค่ะแม่ ค่ะคุณน้า เชอเอมประคองณัชชาออกมาจากห้อง ก่อนณัชชาจะพาขึ้นไปยังชั้นบนสุดของโรงแรมที่เป็นห้องพักส่วนตัวของณัชชา เชอเอมพยุงร่างสูงมานั่งที่โซฟาตัวใหญ่กลางห้อง ก่อนจะนั่งลงข้างๆเพื่อดูแผล มือเรียวค่อยๆเลิกเสื้อขึ้น ก็เห็นผ้าปิดแผลอันเดิมแปะไว้อยู่ มีเลือดเปื้อนเต็มไปหมด ร่างบางค่อยๆแกะเทปกาวออกอย่างเบามือ เจ็บไหม เชอเอมถามณัชชาเสียงอ่อน มือบางก็ทำแผลไปด้วย ไม่เจ็บค่ะ บีมทนได้ แต่ตรงนี้สิ ที่บีมเจ็บ ณัชชาเลื่อนมือมากุมหน้าร่างบางเบาๆ ร่างบางเงยหน้าขึ้นมามองร่างสูงด้วยสายตาวูบไหว ก่อนจะมีน้ำตาคลอ พร้อมที่จะร่วงลงมาอยู่ทุกเวลา ไม่ร้องแล้วนะคะ บีมไม่อยากให้คุณร้องไห้เพราะบีมอีกแล้ว บีมขอโทษนะ เสร็จแล้ว ฉันจะกลับนะ เดี๋ยวก่อนสิ ที่คุณเชอบอกบีมว่ามีเรื่องต้องเคลียร์กัน ตอนที่อยู่บ้านที่หัวหิน คุณเชอจะเคลียร์อะไรกับบีมคะ เอาตรงๆนะ ตอนนี้คุณคิดจะทำอะไร แล้วเรื่องของเราจะเอายังไงต่อ บีมรักคุณเชอคือเรื่องจริง และบีมจะทำทุกอย่าง เพื่อที่คุณเชอจะยอมให้อภัยและให้โอกาสบีมอีกครั้ง เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ บีมรู้ว่าคุณเองก็ยังรักบีมอยู่ ถ้าบีมทำให้คุณเปลี่ยนใจไม่ได้ บีมก็พร้อมที่จะถอยให้คุณ และออกไปจากชีวิตคุณ รู้ใช่ไหมคะ ว่าคุณทำให้ฉันเสียใจ และทำลายความรักที่ฉันมีให้คุณ เรื่องแบบนี้รู้ใช่ไหมว่ามันต้องใช้เวลา กว่าความรู้สึกดีๆมันจะกลับมาเหมือนเดิม ถ้าคุณไม่ถอดใจไปซะก่อน ฉันก็จะให้โอกาสคุณได้แก้ตัว ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสบีม คุณเชอจะให้บีมทำอะไร บีมยอมทำทุกอย่างเลย บีมพร้อมรับบทเรียนจากคุณเชอ แต่ตอนนี้ขออยู่กับบีมก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งกลับได้ไหมคะ ณชาเดินเข้ามากอดเชอเอมไว้ กลัวว่าอีกคนจะหายไป งั้นต่อไปนี้บีมห้ามล่วงเกินเชอ ทำทุกอย่างเหมือนครั้งแรกที่เรารู้จักกัน นี่คือบททดสอบ หากบีมทำไม่ได้ ก็ถอดใจออกไปเลย ถ้าบีมทำให้เชอสัมผัสได้ว่าบีมรักและจริงใจกับเชอจริง เชอจะยกโทษให้บีม บีมทำได้ บีมจะพิสูจน์ให้เชอเห็นว่าบีมจริงใจ จริงจังกับคุณเชอมากแค่ไหน ตอนที่ 26 เสียงเขา เราเขิน ณัชชามาหาเชอเอมที่บ้าน เธอก็ตั้งใจจะมาง้อร่างบางเช่นเดิม และตั้งใจมานอนค้างกับร่างบางด้วยเช่นกัน ช่อดอกไม้ช่อโตถูกหอบมา และมุ่งไปยังที่หญิงสาวหน้าหวานนั่งอยู่ที่เฉลียงหน้าบ้านทันที เอากระเป๋ามาด้วยทำไมคะ อย่าบอกนะว่าจะ ร่างสูงฉีกยิ้มอย่างเขินๆ หลังจากนั้นร่างสูงก็ขอพักที่บ้านร่างบางชั่วคราว โดยให้เหตุผลว่าตนขอพักร้อน1 สัปดาห์ และอยากพักฟื้นร่างกายให้แข็งแรงก่อนกลับไปทำงาน ร่างบางไม่ขัดอะไร เพราะลึกๆแล้วก็รู้สึกผิดต่ออีกคนที่เขามาเจ็บเพราะตัวเธอเช่นกัน คุณจะอยู่นานไหม เราไม่กลับไปทำงานหรือไง บีมลาพักร้อน1 อาทิตย์ค่ะ จันทร์หน้าบีมก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว แล้วคุณล่ะ จะอยู่ที่นี่อีกนานไหม กลับไปกับบีมไหมคะ ทำไมต้องกลับด้วยคะ คุณจะกลับก็กลับไปเองสิ ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย ไหนพี่หวานบอกว่าคุณจะกลับไปทำงานแล้วไง อะไรนะ พี่หวาน นี่พี่หวานบอกคุณเหรอ ณัชชายิ้มแย่ๆพร้อมกับพยักหน้าเงกๆจนทำให้ร่างบางทำหน้าเซ็งทันที พี่หวานนะพี่หวาน จะไปบอกเขาทำไม สรุปอยู่ข้างใครกันแน่ ณัชชาปรนนิบัติดูแลเชอเอมอย่างดี ทุกๆเช้าเขาจะตื่นเช้าทำเบรคฟาสต์ให้ทานกลางวันกับเย็น ทำอาหารให้กิน แล้วก็เป็นแบบนี้ทุกวัน จนวันนี้คือคืนสุดท้ายที่เขาจะนอนกับร่างบางแล้ว ตกดึก เชอเอมยังคงนอนไม่หลับ ทั้งที่พยายามข่มตานอนแล้วก็ตาม เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะพรุ่งนี้ร่างสูงที่นอนอยู่นอกห้องนั้นจะกลับแล้วนะสิ ใจเธอโหวงโหวงวิววิวแปลกๆ เธอมองเวลานี่ก็เกือบตีสอง ก็พบร่างสูงที่ตัวยาวเกิน170 เซนติเมตร นอนขดตัวอยู่บนโซฟา เธอมองใบหน้าร่างสูงที่หลับไม่รู้เรื่องสักพัก ก่อนจะเดินเข้าไปใกล้อย่างเงียบๆ ร่างบางมองร่างสูงที่เต็มไปด้วยความคิดถึง ความรักและห่วงใยเหมือนอย่างเช่นเคย เธอไม่เคยลบณัชชาออกจากหัวใจได้เลย ร่างบางค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้ๆ ปากเรียวบางแตะเข้าที่หน้าผากมนแล้วเลื่อนลงมายังปากบางของอีกคนที่นอนหลับอยู่ แม้จะเป็นเพียงการสัมผัสเบาๆ แต่ก็ทำให้อบอุ่นไปถึงขั้วหัวใจ เชอรักบีมนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจนะ เชอรอบีมอยู่ เสียงกระซิบข้างหูร่างสูงดังขึ้นอย่างแผ่วเบา ก่อนเชอเอมจะลุกขึ้นแล้วเดินเข้าห้องนอนไป ในรถตู้ผู้บริหารคันหรูแล่นออกจากโรงแรมไป เชอเอมตัดสินใจกลับกรุงเทพพร้อมกับณัชชา โดยมีธนาเป็นคนขับให้ ระหว่างทางเชอเอมมีอาการง่วงจนโยกไปมา ณัชชาจึงใช้ไหล่เป็นที่ซบให้กับร่างบาง เชอเอมงัวเงียมากจึงซบอย่างง่ายดาย แล้วคว้าแขนณัชชาเข้ามากอดด้วย ณัชชาได้แต่ยิ้มอย่างมีความสุข ให้ไปส่งที่ไหนครับนายน้อย ไปที่คอนโดเลย สตูดิโอถ่ายโฆษณาสินค้าแบรนด์ดัง นลินได้มารับมุกดาก่อนเวลา เธอนั่งรอข้างๆสตูที่สามารถมองเห็นมุกดาได้อย่างถนัด มุกดาเริ่มมีผลงานในสายบันเทิงมากขึ้นเรื่อยๆ นรินทร์ก้าวเข้ามาภายในสตูไม่ถึง10 นาที ก็กลายเป็นที่จับตามองสำหรับสาวๆได้ไม่ยาก ทั้งรูปร่างหน้าตา ถึงแม้จะใส่แว่นกันแดดไว้ก็ทำให้เธอดูดีและเด่นมากไม่น้อย เธอรู้สึกประหม่าและทำตัวไม่ถูก เมื่อสายตารุมเลียเธอเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้น ขอโทษนะคะ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ พอดีไม่มีที่นั่งเลย เต็มหมด อ๋อ ได้ เชิญค่ะ เมื่อนลินเชื้อเชิญ หญิงสาวแปลกหน้าก็รีบนั่งลงข้างๆนรินทร์ทันที ขอบคุณค่ะ พาขวัญนะคะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ เป็นดาราหรือเปล่า หน้าคุ้นมากเลย ฉันชื่อนลินค่ะ ไม่ได้เป็นดาราหรอกค่ะ คุณพาขวัญคงจำผิด ไม่น่าเชื่อ คุณนรินทร์ดูดีขนาดนี้ นี่พาขวัญพูดจริงๆนะคะ ดูดีมากจนพาขวัญอยากรู้จักคุณนรินทร์มากกว่านี้ จะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าพาขวัญจะขอ พาขวัญส่งสายตากรุ้มกริ่มให้กับนรินทร์อย่างตั้งใจ ที่รักคะ รอนานไหม มุกดาเดินเข้ามาผ่านหน้าพาขวัญไป และนั่งบนตักนรินทร์พร้อมกับกอดคล้องคอคนรักทันที ไม่นานหรอกค่ะ เขาเพิ่งมาถึงไม่นานนี้เอง เสร็จแล้วหรอคะ ค่ะ เสร็จแล้ว กลับกันเลยไหม อุ๊ย พาขวัญ ขอโทษที่พี่ไม่ทันมอง ยังไงพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะ ไปค่ะที่รัก มุกดาลุกขึ้น พร้อมจูงมือนลินเดินผ่านพาขวัญไปอย่างไม่ได้สนใจอะไรเลย มุกดาเดินฉับๆมาที่รถคันหรูของนรินทร์ก่อนนรินทร์จะรีบเปิดประตูให้มุกดาเข้าไปนั่งในรถ แล้วรีบขึ้นรถตามทันที มุกดาเป็นอะไรคะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย ทำงานเครียดหรอ ที่ถามนี่ไม่รู้จริงๆใช่ไหมคะ คือเรื่องเมื่อกี้ มุกดาหึงเราหรอ มันไม่มีอะไรจริงๆนะคะ เธอคนนั้นเข้ามาพูดกับเขาเอง ค่ะ มุกดาหึง นรินทร์พูดจบ ก็คล้องคอมุกดาเข้ามาประกบจูบปากอีกคนทันที จูบที่ดูดดื่มยากจะถอนออก สายตาทั้งสองเยิ้มหวานยิ่งกว่าน้ำเชื่อม เชื่อเลยว่าค่ำคืนนี้ทั้งสองต้องดับไฟรักที่ลุกลามเผาในใจให้มอดไหม้เป็นอีกไม่รู้เท่าไหร่เป็นแน่นอน กลับคอนโดเขานะคะ ไอ้บ้า รีบออกรถสิ เชอเอมเริ่มรู้สึกตัวในท่าที่นอนหนุนตักคนร่างสูง จำได้ว่าเธอพิงไหล่ร่างสูงแล้วหลับไปนี่นา นี่เธอหลับมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตื่นแล้วเหรอคะ เออ ค่ะ ถึงไหนแล้ว ไปส่งฉันที่บ้านทีนะ นี่มันทางไปคอนโดนี่ ค่ะ คุณเชอไปพักที่คอนโดบีมก่อนนะ ดึกแล้วจะได้พักผ่อนเร็วๆ พรุ่งนี้บีมไปส่งนะคะ เชอเอมได้แต่พยักหน้าตอบรับ เพราะเธอก็เพลียเต็มที่ อีกอย่างก็อยากให้อีกคนได้พักด้วย ธนาขับรถมาจอดที่ชั้นจอดรถของ JRK1 คอนโด เชอเอมเจ็บแปลบที่หัวใจ เมื่อนึกถึงเหตุการณ์วันนั้นที่เธอมาที่นี่ เธอสะบัดหน้าสองสามครั้ง ก่อนจะเดินลงรถและตามร่างสูงไปที่ลิฟต์ พร้อมกับธนาที่เดินตามหลัง โดยถือกระเป๋าสัมภาระต่างๆมาด้วย ทั้งสามเดินตรงมาโถงทางเดิน ก่อนเชอเอมจะหยุดเดินทันที เหมือนกำลังตั้งใจฟังเสียงอะไรบางอย่าง ธนา นายส่งแค่นี้แหละ ขอบใจมาก กลับไปพักได้แล้ว ครับนายน้อย ลานะครับคุณเชอเอม สวัสดีครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อธนาก็เดินกลับไป เหลือเพียงลมหายใจของคนสองคน เชอเอมมองหน้าณชาอย่างฉงนจนณชาอดขำไม่ได้ เป็นอะไรคะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น เมื่อกี้เชอได้ยินเสียง ช่างเหอะ คงหูฝาดมั้ง สงสัยไม่ฝาดแล้วมั้งคะ บีมก็ได้ยินเหมือนคุณเชอได้ยิน ป่ะ เข้าห้องกันเถอะ แอบฟังแบบนี้มันไม่ดี เดี๋ยวบีมจะทนไม่ไหวเอานะ ณชาเปิดประตูห้องแล้วดันเชอเอมเข้าไปในห้องทันทีก่อนจะปิดประตูลง โรคจิต คิดอะไรอะ เชอเอมตอนนี้ที่หน้าแดงเพราะความเขิน เขินเพราะสถานการณ์ข้างห้องนั่นแหละ บีมยังไม่พูดเลยว่าคิดอะไร เชอดิ คิดอะไรคะ บอกบีมหน่อยสิ หน้าก็แดงด้วย เขินเหรอ ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น ว่าแต่เสียงเมื่อกี้ ดังมาจากห้องไหนอะ ชั้นนี้มีกี่ห้องเอง มีคนอยู่ชั้นนี้นอกจากบีมด้วยเหรอ มีสิ ไอ้นรินทร์น่ะ นรินทร์ ร่างบางทำหน้างงเข้าไปใหญ่ เออนรินทร์น่ะ คุณเคยเห็นและรู้จักแล้วนี่ ลูกพี่ลูกน้องบีมอะ สงสัยคืนนี้เอาแฟนมันมานอนด้วยมั้ง แล้วแฟนมันคุณก็รู้จักดี อ๋อ นรินทร์เหรอ เคยเห็นแล้ว แล้วใครแฟนนรินทร์อะ ก็มุกดาไง บ้า คุณทำคอนโดอะไรแบบนี้ไม่เก็บเสียงเลย มันน่าจะฟ้องให้เขามาตรวจสอบอาคารดูนัก ว่าได้มาตรฐานจริงหรือเปล่า มีมาตรฐานรับรองอยู่แล้วค่ะ เพียงแค่พวกเขาอาจมาทำกิจกรรมกันข้างนอก เช่น ห้องรับแขก ไม่ใช่ในห้องนอน เสียงมันเลยเล็ดลอดออกมาไง แต่ถ้าในห้องนอน บีมรับประกันว่าไม่มีเสียงออกมาแน่นอน 100% บ้า ไม่คุยด้วยแล้ว ณัชชาและเชอเอมนอนบนเตียงเดียวกัน โดยเชอเอมเอาหมอนข้างมากันไว้ตรงกลาง นอนหรือยังคะ ณัชชาเอ่ยถามอีกคนที่นอนหันหลังให้ ยัง น้ำเสียงอู้อี้เหมือนคัดจมูก ทำให้ณัชชาวางมือไปที่ไหล่มนและค่อยๆพลิกตัวร่างบางให้หันมาหาเธอ สภาพเชอเอมที่น้ำตาไหลรินออกมาเหมือนคนร้องไห้ แต่ไม่มีเสียงสะอื้นใดๆ ทำให้ณัชชาหัวใจกระตุกและชาไปทันที ไหน ร้องไห้ทำไมคะ บอกบีมหน่อยสิ แค่นึกถึงวันที่มาหาบีมวันนั้น และเจอกับผู้หญิงคนนั้น น้ำตามันก็ไหลมาเอง ขอโทษนะคะ ที่คืนนั้นทำให้คุณเสียใจ เสียความรู้สึกมาก คืนนั้นบีมไม่ได้มีอะไรกับเขาใช่ไหม ไม่มีค่ะ บีมไม่มีอะไรกับเขา ถึงแม้บีมจะเมา แต่บีมก็รู้ว่าเรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นแน่นอน บีมไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้ว และเรื่องระหว่างบีมกับเขา มันก็จบไปตั้งนานแล้ว ขอให้คุณเชอเชื่อใจบีมนะ บีมรักคุณคนเดียวนะคะ ค่ะ เชอจะพยายามเชื่อแบบนั้น ให้เวลาเชอหน่อยนะ ขอเวลาให้เชอไว้ใจบีมอีกครั้ง และรักบีมโดยไม่ต้องมีอะไรติดอยู่ในใจ ไม่ต้องระแวงหรือกังวลใดๆ บีมรอเชอได้ไหม ค่ะ บีมรอได้อยู่แล้ว บีมเข้าใจ ขอบคุณมากนะคะ ที่ยังให้โอกาสบีมได้รักคุณ ได้ดูแลและอยู่ข้างๆคุณเหมือนเดิม นอนกันนะ ขอบีมกอดคุณเชอไว้แบบนี้นะคะ ร่างสูงค่อยๆโน้มตัวมาหอมหน้าผากร่างบางเบาๆ และสวมกอดร่างบางไว้ในอ้อมกอดของเขาอย่างทนุถนอม ร่างสองร่างกอดกัน พร้อมที่จะซึมซับความรักและความอบอุ่นของกันและกัน ไว้ภายใต้ผ้าห่มผืนใหญ่และอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นของเครื่องปรับอากาศ แค่อ้อมกอดนี้ก็ทำให้ทั้งสองมีความสุขและอยากรักษาแบบนี้ไว้ไปตลอด